ในยุทธภพมีเพียงหนึ่งเดียวที่จะทำให้ครองตำแหน่งเจ้าแห่งยุทธจักรได้ นั่นคือผู้ที่ครอบครองดาบล่ากวาง อาวุธล้ำค่าที่สามารถตัดเหล็กกล้าได้ทุกชนิด และเมื่ออาวุธนี้ปรากฏขึ้น ความโลภความแค้นความรักและความลวง ก็ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกัน นี่คือเรื่องราวของเซียวจับอิดนึ้ง จอมโจรผู้ที่ไม่ได้ต้องการเป็นวีรบุรุษ แต่โชคชะตากลับดึงเขาเข้าสู่เกมแห่งอำนาจ การทรยศและความรักที่ไม่มีวันสมหวัง
Swordsman and Enchantress.
หรือในชื่อภาษาไทยก็คือศึกยุทธจักรวังทอง ออกฉายในปี 1978 และนี่คือหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของ
ChorYuen.
ปรมาจารย์แห่งโลกภาพยนตร์กำลังภายในฮ่องกงที่มีเค้าโครงคล้ายนวนิยายเรื่องเซียว11
The Eleventh Son.
ซึ่งเป็นเรื่องราวจากปลายปากกาของโกวเล้งที่ถูกเขียนขึ้นเป็นบทภาพยนตร์ออกมาก่อน จากนั้นจึงได้เขียนเป็นนิยายตามออกมา ถือเป็นหนึ่งในผลงานไม่กี่เรื่องของโกวเล้งที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ ก่อนที่นิยายจะได้รับการเผยแพร่อย่างกว้างขวางในเวลาต่อมา และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นที่จดจำอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นผลงานเด่นจากค่าย
ShawBrothers.
โดยเรื่องราวของมันเต็มไปด้วยความลึกลับ ความรักต้องห้าม อารมณ์โรแมนติกที่เข้มข้นและเกมแห่งอำนาจที่ชักใยโดยผู้ที่อยู่ในเงามืด สิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้แตกต่างคือการที่มันไม่ได้มีเพียงแค่ฉากต่อสู้ที่งดงาม แต่ยังเต็มไปด้วยปริศนากลลวงและโศกนาฏกรรมของเหล่าตัวละครที่ติดอยู่ในเงื่อนไขของยุทธภพที่พวกเขาไม่อาจหลีกหนีได้ ในโลกแห่งยุทธภพที่เต็มไปด้วยความโลภและความทะเยอทะยาน กลับถูกสั่นสะเทือนด้วยตำนานของดาบล่ากวาง ศาสตราวุธที่ว่ากันว่าสามารถตัดเหล็กได้อย่างง่ายดายและเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดในยุทธภพ ผู้ครอบครองมันจะได้รับการเคารพในฐานะผู้นำของยุทธภพ ดาบเล่มนี้ถูกตีขึ้นจากเหล็ก9ชนิดโดยนักบวชซูรูซือผู้เป็นราชาแห่งดาบ และมันถูกมอบให้แก่เหลียนเฉิงปี้แห่งตำหนักวังดอกไม้ นำแสดงโดยหลิวหยง เขาคือผู้ซึ่งได้รับเกียรติอันสูงส่งให้ครอบครองอาวุธอันทรงพลังนี้ เพื่อคุ้มกันดาบมรณะนี้ไปส่งมอบให้กับเหลียนเฉิงปี้ สี่พี่น้องตระกูลเล้งจอมยุทธฝีมือฉกาจได้รับหน้าที่คุ้มกันดาบจนกว่าจะถึงที่หมาย แต่แล้วบนเส้นทางกลับกลายเป็นกับดัก เมื่อมีหญิงสาวลึกลับนามว่าเสี่ยวกงจือผู้มากด้วยความฉลาดและวรยุทธ์ปรากฏตัวและชิงดาบไปได้ในพริบตา สิ่งที่น่าตกใจคือนางประกาศตนว่า นางคือเซียวสืออีหลาง จอมโจรผู้เร่ร่อนแห่งยุทธภพ และเขาคือผู้เดียวที่มีชื่อเสียงพอจะเทียบชั้นกับเหลียนเฉิงปี้ได้ เซียวกงจือรับบทโดยเหวินเซียเอ๋อหญิงลึกลับผู้อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมด ถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่อันตรายและคาดเดาได้ยากที่สุดในเรื่อง นางเป็นหญิงสาวที่ปลอมตัวเป็นชาย นางเต็มไปด้วยเสน่ห์ลึกลับและแฝงไปด้วยความอำมหิต นางใช้เล่ห์กลและอาวุธลับในการควบคุมสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดคือนางไม่ได้ทำงานเพียงลำพัง นางสมคบคิดกับจอมยุทธเทียน ชายผู้เป็นเงามืดของยุทธภพและเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมด นางไม่ได้ต้องการเพียงแค่ดาบล่ากวาง นางยังต้องการใช้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างโลกที่นางเป็นผู้ควบคุม นางวางแผนให้เซียวสืออีหลางตกเป็นแพะรับบาป นางหลอกให้เสินปี้จินหลงเชื่อว่าเซียวสืออีหลางคือศัตรู และนางใช้เหลียนเฉิงปี้เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของนาง แต่สิ่งที่นางไม่เคยคาดคิด คือนางเองก็อาจเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งของผู้อื่นเช่นกัน เซียวสืออีหลางหรือจอมยุทธเซียว นำแสดงโดยตี้หลุง ชื่อของเขาทำให้ผู้คนหวาดกลัว แต่แท้จริงแล้วเขาไม่ใช่โจรที่ฆ่าคนเพื่ออำนาจ เขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่ต้องการมีชีวิตเป็นอิสระ เขาใช้ชีวิตโดยไม่ยึดติดกับกฎของยุทธภพ เขาเป็นคนที่ไม่ต้องการชื่อเสียงหรือสมบัติใดๆ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก เขากลายเป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรขโมยดาบล่ากวาง เขาถูกไล่ล่าถูกใส่ร้ายถูกตามฆ่า และเมื่อเขาคิดว่าชีวิตเขาจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดกาล แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้พบกับสตรีนางหนึ่งที่เข้ามาสั่นไหวหัวใจของเขา เซินปี้จินรับบทโดย หลี่ชิง ถูกยกย่องว่าเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งยุทธภพ นางเกิดมาเพื่อเป็นหญิงของวีรบุรุษ แต่โชคชะตากลับทำให้นางตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งที่นางไม่ได้เลือก นางถูกกำหนดให้แต่งงานกับเหลียนเฉิงปี้ ชายที่ทุกคนยกย่องว่าเป็นสุภาพบุรุษผู้เพียบพร้อม แต่แท้จริงแล้วเขาจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ ในค่ำคืนหนึ่ง เมื่อเซินปี้จินถูกวางยาและถูกลักพาตัวโดยเสี่ยวกงจือที่ปลอมตัวเป็นชาย เซียวสืออีหลางบุกเข้ามาช่วยนางและได้พานางหลบหนี เขาต้มน้ำแกงร้อนให้นางดื่มเขาเฝ้าดูแลนางด้วยความอ่อนโยน ความสัมพันธ์ของทั้งสองจึงเริ่มต้นขึ้น แต่เมื่อเซียวสืออีหลางพานางมาส่งที่บ้าน เซินปี้จินต้องยืนตะลึงอยู่หน้าประตูร้างเบื้องหน้า สิ่งที่นางได้เห็นก็คือบ้านเกิดของนางถูกเผาวอดวาย ไม่มีใครรอด มันคือภาพความเจ็บปวดอันแหลมคมที่แทงเข้าไปในใจของนาง และเบื้องหลังของการสังหารหมู่ครั้งนี้มีชื่อหนึ่งที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นคนลงมือ และชื่อนั้นก็คือเซียวสืออีหลาง ทำให้นางเข้าใจผิดว่าเซียวสืออีหลางเป็นคนร้าย หัวใจของเซินปี้จินจึงแตกสลาย นางไม่อยากจะเชื่อแต่นางก็ไม่อาจปฏิเสธ เซินปี้จินยังถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากกลลวงของเสี่ยวกงจือทำให้นางเข้าใจผิดว่าเซียวสืออีหลางเป็นคนไม่ดี แต่ทุกครั้งที่นางตกอยู่ในอันตรายเขากลับช่วยชีวิตนางไว้โดยไม่คำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดต่อตัวเอง ภายหลังเมื่อแผนการทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมา นางได้รู้ว่าหมู่บ้านที่ถูกเผาคือฝีมือของเสี่ยวกงจือ เซินปี้จินจึงเริ่มเข้าใจเซียวสืออีหลาง ระหว่างการเดินทางของนางกับเซียวสืออีหลาง นางยิ่งได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา นางพบว่าเซียวสืออีหลางไม่ใช่คนชั่วร้ายอย่างที่ทุกคนกล่าวหา เขาเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เขาต่อสู้เพื่อความถูกต้อง และเขาเป็นบุรุษที่นางวางใจได้ นางเห็นความกล้าหาญของเขา เห็นความเสียสละของเขา และนางก็ตกหลุมรักเขาอย่างไม่อาจห้ามใจได้ แต่ความรักของพวกเขายังไงก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจเป็นไปได้ เหลียนเฉิงปี้ นำแสดงโดยหลิวหยง ชายผู้ยึดมั่นในศักดิ์ศรี แต่ภายในกลับเร่าร้อนด้วยไฟแค้นและความอิจฉา เขาคือคู่ปรับของเซียวสืออีหลางในทุกแง่มุม ทั้งวรยุทธ์อุดมการณ์และหัวใจของหญิงสาว ทั้งสองประมือกันไม่รู้จบ แต่ทุกครั้งก็เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซ่อนเร้น ความเคารพความขมขื่นความสับสน ถูกถ่ายทอดออกมาในฉากต่อสู้ที่งดงามราวบทกวี เหลียนเฉิงปี้คือบุรุษที่ทุกคนในยุทธภพยกย่องว่าเป็นสุภาพบุรุษ เขาแต่งงานกับเซินปี้จินเพื่อเสริมสร้างอำนาจของเขา เขาร่วมมือกับกลุ่มอำนาจในยุทธภพเพื่อครอบครองดาบล่ากวาง และเขายินดีทำทุกอย่างเพื่อกำจัดเซียวสืออีหลาง เนื่องเพราะเข้าใจว่าเซินปี้จินภรรยาของตนเองถูกเซียวสืออีหลางลักพาตัวไป แต่สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด คือเขาเองก็อาจตกเป็นเหยื่อของเกมใหญ่กว่าที่เขาคาดไว้ ตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือแม่นางฟาง หญิงสาวผู้เปี่ยมเสน่ห์กล้าหาญและรักอิสระ หญิงสาวผู้เป็นดั่งปีศาจแห่งยุทธภพ นางได้สร้างความวุ่นวายอีกครั้งเมื่อนางต้องการครอบครองดาบล่ากวางศาสตราวุธในตำนานที่เป็นที่หมายปองของผู้คนทั่วล่า นางออกตามหาหัวผิงจอมยุทธแขนด้วนหัวหน้ากลุ่มโจรแห่งกวนจงและซิงแสเฟยผู้ได้ฉายาว่าหมอวิเศษเหินหาว นางต้องการชักชวนพวกเขาให้เข้าร่วมแย่งชิงดาบ ในขณะที่ทุกฝ่ายต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงดาบล่ากวาง มีเงามืดอีกแห่งที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังมันคือบ้านตุ๊กตา สถานที่ลึกลับที่เต็มไปด้วยหุ่นไม้ที่ดูเหมือนมนุษย์ ที่นี่คืออาณาจักรของจอมยุทธเทียนหรือก็คือนักบวชซูรูซือผู้เป็นราชาแห่งดาบ ชายผู้ฉลาดหลักแหลมและมีพลังเหนือมนุษย์ เขาจงใจสร้างดาบล่ากวางขึ้นมาเพื่อล่อกิเลสตัณหาความมักใหญ่ฝ่ายสูงของชาวยุทธภพเพื่อสร้างความวุ่นวายปั่นป่วน เขาสร้างบ้านตุ๊กตาเพื่อเป็นกับดักสำหรับศัตรูของเขา ทุกคนที่ก้าวเข้าไปไม่มีใครเคยกลับออกมาได้ ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่คฤหาสน์ธรรมดา แต่มันคือเขาวงกตแห่งความหลอกลวง หุ่นไม้ที่ดูเหมือนมนุษย์ กำแพงที่เปลี่ยนรูปร่างได้ และกลไกที่ไม่มีใครสามารถหลบหนีพ้น เซียวสืออีหลางและเซินปี้จินถูกล่อลวงเข้าสู่สถานที่แห่งนี้ ทั้งเซียวสืออีหลางและเซินปี้จิน ต่างเข้าใจผิดว่าพวกเขาถูกเวทมนต์ย่อส่วน และต่อมาพวกเขาก็ต้องเผชิญกับเรื่องราวอันโหดร้าย เมื่อความจริงถูกเปิดเผยออกมา เมื่อทั้งหมดมารวมตัวกันในศึกสุดท้าย การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ศึกแห่งพลัง แต่มันคือการต่อสู้แห่งอุดมการณ์ ในขณะที่ดาบและกระบี่ปะทะกันอย่างดุเดือด ภายใต้ฉากแอคชั่นที่ออกแบบมาอย่างวิจิตรบรรจง เรื่องราวกลับซ่อนเร้นไปด้วยความโศกเศร้าและความหวังที่ไม่อาจเกื้อมถึง ความสัมพันธ์อันเปราะบางระหว่างเซียวซืออีหลางและเหลียนเฉิงปี้ ถูกถักทอด้วยความรักความเกลียดชังและความเสียสละที่ยากจะอธิบาย เมื่อความจริงเบื้องหลังการแย่งชิงดาบล่ากวางถูกเปิดเผยออกมา ความเศร้าโศกและความโรแมนติกกลับกลายเป็นแก่นสำคัญของเรื่องราว ในช่วงสุดท้ายของเรื่อง ภาพลักษณ์ของยุทธภพที่วุ่นวายและโหดร้ายพลันชะลอตัวลง ปล่อยให้ตัวละครได้เผชิญหน้ากับความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขา ความเศร้าสร้อยและความรักที่ไม่อาจสมหวังถูกถ่ายทอดผ่านภาพที่งดงามและทรงพลัง ช่วงเวลานี้สร้างความตราตรึงใจแก่ผู้ชม ทิ้งท้ายด้วยความโศกเศร้าและความประทับใจที่ยากจะลืมเลือน เซียวซืออีหลางเขาไม่ต้องการดาบล่ากวาง เขาไม่ต้องการเป็นเจ้าแห่งยุทธภพ เขาเพียงต้องการอิสรภาพของตัวเอง ทิ้งไว้เพียงตำนานของจอมโจรผู้ไม่เคยต้องการเป็นวีรบุรุษ บทสรุปศึกยุทธจักรวังทอง ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์กำลังภายในที่เต็มไปด้วยศิลปะการต่อสู้ แต่มันคือเรื่องราวของอำนาจการหักหลังและโศกนาฏกรรมแห่งความรัก มันคือบทกวีแห่งความรักความเศร้าและการจากลา มันคือภาพยนตร์ที่สะท้อนว่าอำนาจเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราสูญเสียตัวตน ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ทั้งหมดผูกพันกันด้วยสิ่งเล็กๆชิ้นเดียว นั่นคือหัวใจของมนุษย์ ในยุทธภพที่ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวล่องลอยดุจจอกแหนในสายน้ำ บางครั้งสิ่งเดียวที่หลงเหลือไว้ อาจเป็นคราบน้ำตาและรอยยิ้มสุดท้ายที่อาจจะไม่มีใครได้เห็น แม้ว่าเซียวซืออีหลางจะหายไปในม่านหมอก แต่เรื่องราวของเขาจะไม่มีวันถูกลืม และนี่คือ เรื่องราวดีๆ ที่เราได้ดู และอยากนำมาเล่า ให้ทุกคนได้ฟัง